สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ นะวันนี้ผมมีโอกาสนะครับได้มาที่ หมู่บ้านหนองไผ่นะครับหมู่ที่เก้า ตำบลเขาชนกันอำเภอแม่วง นะจังหวัดนครสวรรค์ครับวันนี้มาพามาเยี่ยม นะก็เป็นอีกหนึ่งนะครับอาชีพที่ เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับกับเครื่องไฟขยายเสียง วันนี้ผมพามาที่ ทีมงานของ เอกมิวสิกบ้านหนองไผ่นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปพูดคุยกับเขานะครับว่า ช่วงโควิดแบบนี้เนี่ย ทางทีมงานนะฮะอยู่กันแบบไหนอยู่กันอย่างไรนะครับอาจจะมีเสียงรถวิ่งผ่านบ้างนะเพราะว่าอยู่ติดถนนนะครับเดี๋ยวสักครู่เราไปเจอกันครับ ดีนะครับสำหรับทีมงานเอก มิวสิกนะครับแหมวันนี้มาเจอกันนานโอ้โหแทบจำกันไม่ได้เลย <laughs> ห่างหายกันเยอะนะครับ
ห่างหายกันไปนานเลยครับ ตั้งแต่โควิดเข้ามานี่งานการไม่ได้ออกไปไหน
ครับผมนะครับอยู่แบบนี้นี่ นานมากเลยไม่ได้ไม่ได้ออกงานเครื่องไฟ
นานมากเลยครับตกประมาณครึ่งค่อนปีได้เลยนะครับ
โอ้โหแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ออกอีกเมื่อไหร่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นอกจากงานเครื่องไฟแล้วนะทางทีมงาน คุณเอกนี่อาจารย์เอกเนาะผมจะเรียกอาจารย์เอก มีอาชีพเสริมอะไรมั่งครับเนี่ยช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการรับจ้างพ่นยาตามไร่นาครับ
อ๋อ ก็
เพราะว่ามันไม่ได้ออกไปไหนรายได้อะไรเราไม่มีแล้วก็นี่แหละมีอาชีพตรงนี้แหละเข้ามาเสริมครับ
อ๋อก็ยังพอมีได้ได้ถ้าเกิดว่าคนมีอาชีพนี้เดียวนี่ ตายแน่
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
ก็ยังมีรายได้พอประทังชีวิตไปวันๆอยู่ครับ
ครับผมเดี๋ยว จะขออนุญาตอาจารย์เอกนะครับไปดูขุมพลังที่ใช้ แล้วก็เครื่องไฟหรือว่าตู้ที่ใช้กันอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่าได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวตามกันมาครับเดี๋ยวเราตามกันมานะครับไปตามอาจารย์เอกไปครับ
ครับผมครับ
นะเดี๋ยวเรื่องติดต่องานนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้ลิงก์นะครับ กับทีมงานอของ เอกมิวสิกนี่ดูรถเข้ามาสงสัย <laughs> นี่เอาทะเบียนไปซื้อหวยได้เลยนะเนี่ย นะฮะโอ้โหอยู่ดูอยากแย่อยากหมดแล้ว
เกาะเต็มหมดแล้วครับ
นี่เดี๋ยวให้อาจารย์เอกเปิดให้ดูนิดนึง นะครับ สำหรับขุมพลังที่ใช้นะครับว่า อาจารย์เราใช้อะไรบ้างนะครับ
ลบนิดนะครับ
นี่ โอ้โห นี่นะครับ นี่ท้ายรถของทีมงานอาจารย์เอกนะครับ นี่ นะดูนะครับ โอ้นะฮะเยอะเลยนะครับของที่วางไว้ฝุ่นขึ้นหมดแล้วนะครับนี่ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะ ซูมให้ดู ขุมพลัง นะรบกวนอาจารย์เอกช่วยเปิดด้านบนนิดนึงนะครับรบกวนนิดนึง
ได้ครับได้
นะเผื่อสมาชิก ของเรานะครับ เอออยากเห็นนะครับ
ลกนิดนึงลกนิด
นี่
ครับ
ช่วย โหตัวบนนั่นใช้อะไรเอ่ย
ตัวบนไหนครับตัวนี้ครับ
เนี่ย ครับผม
ตัวนี้เป็น power mix หน้าลายครับ
ของ
พี เอ ครับ
ของ พี เอ เนาะ
ครับผมของ พี เอ ครับ
โอ้อันนี้ใช้ขับอะไรอยู่ครับเนี่ย
พี เอ นี่ตอนตัวนี้ใช้ขับฮอนครับ
กี่กี่ดอกครับตอนนี้ใช้อยู่
ฮอนตอนนี้ใช้อยู่หกดอกครับ
โอ้ใช้ฮอนของอะไรครับเนี่ย
ใช้ฮอนของอบอ้อมครับ
โอ้สุด
ของเอ็ม เอส เอ็ม เอส
สุดยอดแล้วเสียง ผมเคยได้ยินของทีมงานอาจารย์เอกบ่อยๆนะครับเสียงแล้วไล่ลงมาเลยครับเนี่ยตัว อ่าด้าน
ตัวที่สองเป็นคอร์สครับของ ซี เค ประกอบจากปทุมครับ
อืมอันนี้ใช้ขับ
อันนี้ใช้อันนี้เป็นเป็นเป็นคอร์สครับเป็นคอร์ส
อ๋อเป็นคอร์สอ๋ออ๋อครับ
ครับผม
แล้วก็ลง
เครื่องทุกตัวก็จะประกอบ ของ ซี เค ปทุมประกอบมาให้ทั้งหมดครับ
อ๋อของ ซี เค ปทุมเนาะ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นปีเป็นตัว power ครับ เบสขับกลางขับแหลม แล้วก็
อืม
อ่านะครับของ ซี เค ทั้งหมดนะครับ
โอ้ พลังเสียงนี่ของอาจารย์เอกนี่ถือว่าไม่ธรรมดาอีกหนึ่งเครื่องนะครับที่งานเยอะมากๆตอนที่ก่อนโควิดนะผมผ่านจะเห็นท่านลงเป็นประจำนะครับแล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็คือ แกมีน้ำใจกับเจ้าภาพด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้เจอกันนานต่อไม่เป็นแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อยังยังต่อยังจำได้อยู่ยังจำได้อยู่
<laughs> ยัง ยังจำได้อยู่
ยังเปิดเทสเล่นอยู่เรื่อยๆครับ
อ๋อ ยังยังเทสอยู่นะอาจารย์เนาะ
ครับผม
นะครับแล้วแล้วทางด้านตู้ลำโพงล่ะครับ
ทางเต้นตู้ลำโพงก็ สั่งประกอบจาก ปทุมเหมือนกันครับ
เดี๋ยวไปดู ทางด้าน
เป็นของ เจ พี ดี ครับ
ของตู้ลำโพงอาจารย์เอกกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ดู นะครับแถวทางนครสวรรค์เราจะเป็นสาลี่แบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเป็นรถข้อต่อนะครับไม่เหมือนทาง แถวภาคอีสานเขาจะใช้ตั้ง นี่นะครับดูทีม คลุมผ้าไว้อย่างดีเลยนะครับ สงสัยว่าเปลนี่มีเปลเอาไว้นอนเฝ้าตู้ลำโพง <laughs> นะเดี๋ยว เปิดยากไหมครับเนี่ยอ๋อให้อย่างนี้ก็ได้
ไม่ยากครับไม่ยาก
นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ขุมพลังนี่เบสกี่ดอกครับเนี่ย
เบสแปดดอกครับ
เบสแปดดอกหน้าสิบแปดเนาะ
ครับผม
โอ้ ดูนะครับนี่ ของทีมงานอาจารย์ นะครับรบกวนนิดหนึ่ง
เชือกผูกหมดแล้ว
นี่นะครับ
เกาะเชือกไม่ได้เลย
นี่ โอ้โห สวยงามครับสวยงามนะคลาสสิกมากนะ หนาไม่แขวนนะครับชุดนี้ จะเป็นชุดที่ อ่าตั้งไปรวดเร็วนะครับทางเจ้าภาพ นะเป็นเป็นชุดที่ไม่เรียกว่าผมว่าคลาสสิก นะ โอ้เบสนี้ใช้ใช้แปดดอกหน้าสิบแปด
ใช้แปดดอกครับของนาโนวาครับ
โอ้แล้วเสียงเขาเรียกสูตรอะไรนะครับตู้เบส
ตัวนี้ก็ เป็นสูตรของอะไรวะจำไม่ได้ซะแล้ว
แต่ออกนะฮะต่อออกผมเคยเคยเคยได้ยินบ่อยๆแล้วเสียงกลางแล้วครับ
แต่ออกครับ เสียงกลางเสียงกลางก็ใช้ดอกของอบอ้อม
กี่กี่
แปดดอกครับแปดดอก
แปดดอกเหมือนกัน
ครับผม
นะครับโอ้ยเดี๋ยวผมพาไปดูมุมไกลๆนิดนึงนะครับเผื่อหลายๆท่านชอบแบบเครื่องไฟคลาสสิกแบบนี้ นะครับอืม นะครับนี่สวยสุดยอดนะครับ นะฮะ รวดเร็วนะครับ ไป เรียกว่าไปง่ายนะครับสำหรับทีมงานนี้ สวยนะครับ แล้วก็พลังเสียงนี้ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาเลย นะครับสำหรับพลังเสียงของทีมงาน เอกมิวสิกนะครับ บ้านหนองไผ่ นะอ่าถ้าจะติดต่อนะครับ
ครับ
อ่าช่วยนิดนึงแล้วกันนะครับโปรโมท
ครับผม
เดี๋ยวผมจะไป ทิ้งลิงก์เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่าง
ครับผมถ้าติดต่อได้ที่บ้านหนองไผ่ครับหมู่เก้าตำบลเขาชนกันเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า สองครับ
ทีมงานเอกมิวสิก
ทีมงานเอกมิวสิกครับ
นะครับ อืมอาจารย์นี่ต้องแต่จะล้างคอทุกวันนะมั้งเนี่ย
ช่วงนี้เข้าพรรษาเข้าพรรษา
อ๋อเข้าพรรษานะติดต่อได้นะครับสำหรับทีมงานนี้อ่าเป็นพลังหนุ่มทำมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับเนี่ยอาจารย์
เข้าปีที่สิบสามแล้วครับ
สิบสามปีของการที่
ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งครับ
โอ้โห การคร่ำหวอดอยู่กับวงการเครื่องเสียงนะฮะสิบสามปีนะครับเพื่อนๆนะครับยังไงประสบการณ์นี่มีมากมายนะครับอ่าก็โทรมาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรใต้ลิงก์มาคุยกันเรื่องเครื่องเสียงก็ได้หรือว่าจะติดต่องานนะพูดคุยกันได้นะครับอาจารย์เอกของเรานะครับวันนี้ถือว่ามีโอกาสดีๆเลยนะครับที่ได้มีโอกาสได้เจออาจารย์เอกนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกๆทีมงานนะครับเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมเยียนนะครับ
ครับ
นะวันนี้ถือว่าอาจารย์เอกว่างนะปกติแกจะไม่ค่อยว่างนะฮะอยู่ในไร่ในนาในสวน นะวันนี้ยังไงก็ขอบคุณอาจารย์เอกนะครับ
ครับผม
ยังไงเดี๋ยว ช่วยติดตาม นะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับกับทีมงานเอกมิวสิกบ้านหนองไผ่นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ